สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านโยบบทที่ สี่สิบ ค่ะ และพระเจ้าตรัสกับโยบว่า คนมักติจะโต้แย้งกับองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์หรือ เขาผู้โต้แย้งกับพระเจ้า ขอให้เขาตอบหน่อยเถิด แล้วโยบทูลตอบพระเจ้าว่า ดูเถิด แค่พระองค์นี่ก็กระจิ๊ดริด จะทูลพระองค์ว่ากระไรได้ ข้าพระองค์เอามือปิดปาก ข้าพระองค์ได้กราบทูลครั้งหนึ่งแล้ว แล้วจะไม่กราบทูลอีก สองครั้งแล้ว แต่ข้าพระองค์จะไม่ทูลต่อไป ฤทธานุภาพของพระเจ้าปรากฏ แล้วพระเจ้าทรงตอบโยบออกมาจากพายุว่า จงคาดเอวไว้อย่างลูกผู้ชายหน่อยสิ เราจะถามเจ้า ขอเจ้าตอบเรา เจ้ายังจะให้เราอยู่ฝ่ายผิดหรือ เจ้าจะหาว่าเราผิดเพื่อเจ้าจะเป็นฝ่ายชอบหรือ เจ้ามีแขนเหมือนพระเจ้าหรือ แล้วเจ้าทำเสียงกัมปนาทเหมือนเสียงของพระองค์ได้หรือ จงเอาความโอ่อ่าตระการและความสง่าผ่าเผยประดับตัว จงเอาศักดิ์ศรีและความสง่างามห่มตัว เทความกริ้วที่ล้นของเจ้านั้นออกมา จงดูทุกคนที่เย่อหยิ่งและทำให้เขาตกต่ำลง จงดูทุกคนที่เย่อหยิ่งและดึงเขาลงมา และเหยียบคนอธรรมไว้ตรงที่ที่เขายืนอยู่นั้น ซ่อนเขาไว้ในผงคลีด้วยกัน มัดหน้าของเขาไว้ด้วยกันในโลกบาดาล และเราเองจะสรรเสริญเจ้าว่า มือขวาของเจ้าอาจช่วยเจ้าได้ ดูเบเฮโมธเถิด ซึ่งเราได้สร้างอย่างที่เราได้สร้างเจ้า มันกินหญ้าเหมือนวัว ดูเถิด มันกำลังอยู่ในเอว และฤทธิ์ของมันอยู่ในกล้ามเนื้อท้อง มันขยับหางของมันให้แข็งเหมือนไม้สนสีดา เอ็นโคนขาของมันก็สานเข้าด้วยกัน กระดูกของมันเหมือนท่อทองสำริด และแข้งขาของมันเหมือนแท่งเหล็ก มันเป็นพระราชกิจชิ้นที่หนึ่งของพระเจ้า ผู้ทรงสร้างมันนำดาบมาให้ ภูเขาผลิตอาหารให้มันแน่ เป็นที่ที่สัตว์ป่าทุกทุกชนิดเล่น มันนอนอยู่ใต้ต้นตะครอง ในเพิงอ่อและในบึง ต้นตะครองเป็นเงาคลุมมัน ต้นไคร้แห่งธารน้ำล้อมมันไว้ ดูเถิด ถ้าแม่น้ำไหลเชี่ยวมันก็ไม่ตกใจ มันวางใจแม้ว่าแม่น้ำจอร์แดนจะพุ่งเข้าใส่ปากมัน ผู้หนึ่งผู้ใดอาจจับนัยน์ตามันลากไปหรือจะเอาบ่วงสุนตพายมันได้หรือ ขอบคุณค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรสุขทุกท่านค่ะ